เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปซื้อดาบแดงนะครับ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะไปซื้อได้เนี่ย ทุกคนจะต้องเปิดประตูที่เป็นรูปดาวก่อน ประตูแดงรูปดาวนะครับ แล้วเราจะเปิดได้ยังไงนะ ให้ทุกคนเนี่ยมาคุยกับเห็ดนะครับ ซึ่งเห็ดเนี่ยเขาจะให้ quest เรามา quest หนึ่งนะครับเป็น quest ที่เราเนี่ยต้องหาปลาตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวนะ ผมขอเลื่อนดูก่อน จะเป็นตัวนี้นะทุกคนเนี่ยครับตัวสีฟ้านะเป็น Blue Dragon ตัวนี้นะทุกคนไม่ใช่ตัวนี้ครับตัวนี้เป็น secret ไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าครับถ้าทุกคนตกได้ตัวนี้เนี่ยตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยทุกคนยังเข้าไม่ได้นะ ทุกคนเนี่ยจะต้องทำให้ติดสถานะก่อนเป็นสถานะใหม่อะชื่อสถานะอะไรก็ไม่รู้ครับผมลืมไปแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู คือเราต้องใช้ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปในประตูสีแดงที่เป็นแบบดาวนะทุกคนเนี่ยเราสามารถประเมินหาได้นะเนี่ยที่ผมประเมินเนี่ยผมเพิ่งประเมินได้เมื่อกี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูให้ดูกันเลย เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ตัวนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องมาหาก่อนนะ เห็นไหมเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเรดาร์ป่าให้ดู เราสามารถใช้โทเทมรีวันรีคืนนะเพื่อหาได้นะทุกคนสำหรับปลาตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครตกมาได้แล้วเนี่ยเขาจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะทุกคนนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะ เราต้องไปทำให้ติดสถานะนี้ก่อนครับ ถ้าทุกคนอยากเข้าประตูนี้ แล้วเราก็ต้องคุยกับ NPC เห็ดตัวนี้นะทุกคนเพื่อรับ quest อันนี้นะครับเห็นไหมผมรับมาแล้ว หลังจากที่เราคุยรับ quest เสร็จสรรพแล้วก็เอาปลาตัวนี้เนี่ยมาให้เขา นี่แล้วประตูก็จะเปิด แล้วก็สำหรับตอนที่ทุกคนกำลังรีเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้โทเทมที่เป็นอันนี้นะทุกคนเนี่ยทำให้ปลาของเราเนี่ยมีการกลายพันธุ์เพิ่ม 15%มั้งเวลาเรารีเนี่ยจะได้มีโอกาสติดบ่อยๆ หลังจากที่ทุกคนเปิดประตูดาวแดงนะครับ ให้ดำน้ำลงมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบทางเข้าไปนะทุกคน ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วย และก็ combo butterfly เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ 100%อยากจะเติมแบบไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลย คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปนี่เลย เพียงแค่นี้ครับเราก็จะมาสถานที่ซื้อดาบแดง หลังจากที่ทุกคนเข้ามาในนี้ได้เนี่ย ทุกคนจะเห็นดาบแดงตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถซื้อได้นะทุกคนนี่ครับ เห็นไหมยังไม่สามารถซื้อได้นะ ราคาอยู่ที่ 30 ล้านครับ การที่ทุกคนจะซื้อดาบสีแดงได้เนี่ย ทุกคนต้องเก็บคอลเลกชันปลาให้ครบก่อน ซึ่งก็มีทั้งหมด9ตัวนะครับ มี exotic 2ตัว ซึ่งสำหรับ exotic เนี่ย ตัวนี้เนี่ยตกได้แบบใช้เบ็ดตกทั่วไป ส่วนตัวนี้นะครับจะต้องใช้กรงจับปูนะ แล้วก็ตัวนี้ตกได้ทั่วไป ตัวนี้ก็ตก ตัวนี้ก็ตกเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ตกเหมือนกัน ตัวนี้ตก ตัวนี้น่าจะใช้กรงจับปูมั้ง ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนใช้กรงจับปูน่าจะสัก3ไหมนี่ไงเขาจะเขียนนะว่าใช้กรงจับปู น่าจะสัก2-3ตัวได้แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ทิ้งไว้เลยละกัน เพราะว่ายังไงทุกคนเนี่ยจะต้องหาตัวระดับ exotic ที่ใช้กรงจับปูตัวนี้นะ ตัวอื่นๆ เดี๋ยวก็คงติดมาอะไรเงี้ย หลังจากที่ทุกคนเก็บคอลเลกชันปลาได้ 100%แล้วเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยไปทำให้เป็น Shiny Sparking นะครับ โดยการไปรีเหมือนกันนะครับ ไปประเมินราคาที่เราไปทำตัวสีแดงนั่นแหละทุกคนเนี่ย ไปทำให้เป็น Shiny Sparking ทุกตัวนะทุกคนแบบ 100%แน่นอนว่า เราสามารถใช้โทเทมได้นะทุกคนครับจะมี totem sparking กับ shiny นะครับถ้าทุกคนใช้ 2 อันนี้เนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จนะครับติดง่ายทุกคน หลังจากที่ทุกคนทำครบหมดแล้วเก็บปลาครบ 100%ทำ shiny sparking ครบแล้วเราก็สามารถซื้อได้เลยนี่เป็นประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อให้ทุกคนดูนี่แหละ ซึ่งแน่นอนว่า ผมหมดกับquest เนี่ยดาบเนี่ยทุกคนรวมๆแล้วก็50-60 ล้านนะ ถ้ารวมแบบค่าเบ็ดไปด้วยอะ่ะ เพราะว่าผมรีปลาตัวเนี้ยรีหาแบบทางเข้าประตูใช่ไหมแค่ผมจะทำให้ตัวเนี้ยติดสถานะ ผมโดนไป10 ล้าน โอ้โหไหนจะรีตัวอื่นได้เป็น shiny sparking จุกหนักเลยทุกคนนะครับ รวมๆแล้วผมโดนประมาณ 60 ล้านนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า รู้ speed 95 ครับทุกคน luck 500 control 0.1 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาตกกันดูไหมทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองใช้งานดูครับทุกคนเปิดอ๋อ เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนดาบฟ้าเลยทุกคน พอเข้าใจได้อยู่นะครับ ก็คือสำหรับ skill ของเขาเนี่ยเขาจะยิ่งหลอดแบบ control เนี่ยเล็กลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไวขึ้นนะทุกคนเห็นปะจะมีการตกได้ไวขึ้นนะครับ ยิ่งหลอดเล็กเนี่ยก็จะยิ่งไว แต่ว่าถ้าเราแบบพลาดนิดนึงเนี่ยจากหลอดเล็กๆเขาก็จะเป็นแบบหลอดใหญ่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมพลาดให้ดูเห็นปะ แล้วเขาก็จะแบบไม่กลับเป็นหลอดเล็กอีกแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังมี skill ฟันอยู่นะครับ เห็นไหม ฟันรัวๆเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นดาบนี้เนี่ยถ้าจะเล่นก็ต้องแบบเน้นแบบ perfect ป่ะทุกคนโอ้ยอยู่ๆหลอดพุ่งมาได้ยังไงอะเมื่อกี้เออ skill ท่าทางจะมีหลากหลายเหมือนกันครับทุกคน แต่ไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าผมเป็นแบบสาย AFK ไงเบ็ดกีตาร์เข้าทรงผมที่สุดแล้วล่ะ อันนี้ก็ไว้แบบเล่นหนุกๆอะไรเงี้ยไว้แบบเล่นอยู่หน้าจอนะ ส่วน enchant เนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าผมเนี่ยจะไป enchant อะไรดี แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเบ็ดดาบฟ้าไปด้วยเลยละกันนะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน นี่ก็จะเป็นเบ็ดดาบฟ้านะครับ ก็จะอันเล็กกว่าหน่อยนะ ทุกคนสามารถซื้อได้ข้างนอกอะนะ สำหรับวิธีการหาเบ็ดดาบฟ้าอันนี้ทุกคนก็ต้องเก็บคอลเลกชันให้ครบ แต่ว่าไม่ต้องเป็น Shiny Sparking นะครับ ไม่ต้องเก็บ secret 2ตัวนี้ด้วยนะ แค่ทุกคนเก็บแค่ 8 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวที่ต้องใช้กรงจับปูนะครับ แล้วก็ตกทั่วไปนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนใช้กรงจับปูบ้าง แล้วก็ตัวไหนใช้ตกนะครับ แต่เราก็ต้องใช้กรงจับปูทั้งตกไปด้วยทุกคน ก็ทิ้งไว้หลาย ๆกรงแล้วกัน200-300กรงก็ว่าไปนะครับ ก็เก็บให้ได้ 8 ตัวนะครับ เราก็จะได้เบ็ดดาบฟ้านี้มานะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง คล้ายๆกับดาบแดงแต่ก็อ่อนกว่าดาบแดงค่อนข้างเยอะครับ หมายถึงแบบรูปแบบ skill อะไรเงี้ยในการเล่นอุ้ยเมื่อกี้หลอดมีพุ่งเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมทุกคนเหมือนกันนะครับ แต่แค่อาจจะแบบเล่นยากกว่าไหม เหมือนเป็นรุ่นแบบตัวรอง เห็นไหมอยู่ๆมีหลอดพุ่งมาด้วยนะทุกคน อ่ะก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับเบ็ดดาบฟ้ากับดาบแดงนะ ความจริงเนี่ยเขามีเบ็ดอีกนะ แต่ว่า ผมขี้เกียจไปทำ <laughs> นะครับเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะสั้นเกินไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาประเมินราคาปลานิดนึงนะครับเพราะว่ามีปลาตัวหนึ่งอะที่แบบว่าใส่ตู้อควาเรียมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ นั่นก็คือเดี๋ยวนะผมดูก่อนนี่ที่เป็นแบบ secret ตัวใหม่อะนี่นะครับตัวนี้แหละ ถามว่าตัวนี้เนี่ยผมตกได้ตรงไหน ผมตกได้ตอนไปทำดาบไปนี่นะทุกคนดาบไฟตรงโซนนี้นะทุกคน แต่ว่าเขาเนี่ยไปอยู่สมุทรนี้เฉยเลยนะผมก็งงเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเอาไปใส่ตู้เนี่ยทุกคนดูได้เงิน300,000เลยนะ อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แบบไปทำไอ้นี่เลยนะ เพิ่มขนาดนะครับ แล้วก็ได้เวลเนี่ย140,000ไม่ธรรมดาเลยทุกคนตัวนี้แล้วก็รับ item ได้ถึง5นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาปั้นเพิ่มดีกว่า ดูซิว่าจะแบบถึง500,000ได้ไหมนะ ทุกคนคิดว่าถึงไหมครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ อันนี้เนี่ยผมจะไม่ไปทำ shiny sparkling นะ เพราะว่าผมเสียดายสถานะอันนี้นะครับ ที่ได้จากเบ็ดกีตาร์เนี่ย คือเขาคูณ 14 นะทุกคน คือถ้าผมไปทำ shiny sparkling เนี่ยหายเสียดายครับ งั้นเอาแบบนี้แหละ คือถ้ามาทำตรงนี้ไม่หายนะสำหรับสถานะนะครับ เอาละ ขอสักหน่อย เจ๋งก่อนเลยอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่200,000นะทุกคนสำหรับน้ำหนัก อุ้ย เปิดได้สวย เอ้ย ยาวเลยเปล่ายาวเลยเปล่ายาวเลยเปล่าสวย ยาวเลย ได้เป็น big มาทุกคนนะครับ ขอดูหน่อยว่าสำหรับ big ได้เท่าไหร่ โอ้โห600,000เลยพอไหมทุกคนหรือเราจะไปต่อดี ผมว่าตัวนี้เนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ยอาจจะแบบ มี7-8 แสน หรือใครอาจจะทำแบบหลักล้านเลยก็ได้นะ แต่ผมน่าจะไม่เกินเนี่ย ถ้าแบบเป็น giant ตัวใหญ่สุดเนี่ยไซส์ใหญ่ก็อาจจะแบบราวๆแบบ700,000อะอยู่ที่ว่าผมจะคูณได้เท่าไหร่นะอันนี้แค่แบบไซส์ big ครับทุกคนประมาณเพิ่มมาจาก200,000ก็เป็น400,000เพิ่มมาแบบเท่าตัวนะทุกคนก็ไม่แย่ฮะเอาไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไงเดี๋ยวจะยาวมากกว่านี้เพราะว่าการกดอันนี้เนี่ยใช้เวลามากนะทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนขอบคุณมากครับผม